ผมไปเห็นทุกคนเอ้ยบักใหญ่เนาะ หกตะลึงเต็งอ้อเนาะ ซ้ำสิปิด มันใหญ่นี่ใช่ มันยังน้อย เอาอยู่แค่ให้พระเจ้านี่บาดนี่ บ่มีผู้เอาแค่ให้พระเจ้า นอกจากพระเจ้าอยู่นี่ งามอยู่ทุกคน งาม พอดีได้สักเต็มนี่แหละ เออแต่บ่เห็นหงทุกคน ยังเสาโพด อ่ะขอทักทายสบายดี และสวัสดีตอนเช้าทุกคน ตีสามมื้อนี้ <laughs> เห็นเฮ็ดว่านี้เห็นเฮ็ดเห็นเฮ็ดบดว่านี่หลายขนาดไปการยันไม่ทันกับเจ้า เห็นเฮ็ดว่าหลายก็เลยตื่นแต่เช้าตีสามเดี๋ยวนี้นะกำลังมาฮอดแคบหน้านี่ก็สวัสดีทุกคนแต่เช้าๆเลยทุกคน มื้อนี้ เราจะไปเอาเฮ็ดเด้อเอาเฮ็ดแล้วก็รอเบิ่งห้อยหมูได้เห็น คันเห็นห้อยหมูก็สิยามพี่แหวทุกคน กำลังไปกำลังไปทุกคนเห็นเฮ็ดหลายไปเอาเฮ็ดก่อน เอามาก พอได้ซื้อบัตรซื้อเวอร์นี่นะจะได้ขายได้กินได้ มันอ้อธรรมชาติเฮ็ดธรรมชาติทุกคน เห็นว่านี่หลายโอ๊ตบ่ได้ไปก่อนมาตื่นมาตีสาม ไปไปทุกคนกำลังไป มันยังมืดอยู่นี่นะ ฝนนี่ก็ยังย้อยอยู่ยังจะตกอยู่ฝนนี่ก็โอ้ย เดี๋ยวเฮามาแวะเอาเครื่องอยู่หน้านี่ก็ อ่าเย็นได้ทุกคนเลย มาแต่เช้าเย็นเลย เดี๋ยวนี้ประมาณตีสามกว่า แล้วเข้าไปลัดเสาเลยได้ไหมหาเอาเฮ็ดแล้วก็เบิ่ง เห็นห้อยหมูฝนตกไม่ไหม้เลยนี่ น้ำเลยแหละหมูนะ เห็นเด้อแล้วเห็นเด้อแล้วทุกคนเห็นเด้อแล้ว ผมไปเห็นทุกคนเอ้ยบักใหญ่เนาะ กำลังถ่ายโทรศัพท์อยู่หลิวไปทางหน้าแหลมลืมลืมลุยไป นะผ่านแก้วมานี่แหละ เห็นอยู่นี่ทุกคน มันนำทางนี่มันกินกับปาดกินกบทุกคน โอ้ยเสียดายเด้ นะ ยิ่ง เป๊กเลยแหละมันไม่ได้ใช้แก๊ปทุกคนปืนนะ โอ้ยจะไม่ย้าย แม่นวะนะ ตอนนี้เลยบักใหญ่เลยเห็นนะ เห็นแฟงทุกคน ไปเลย ขี่รถอยู่ก็เห็นไปมันจะเห็นนะ หรือเป็นอะไร จอดรถแล้ว มันก็นำทางนี่แหละเห็นแต่คนวับวับไปตอนนี้แหละ จอดรถปั๊บไปหัน ไปก็เห็นเล่นมองมองอยู่นั่นอยู่นี่เนื้อทุกคนก็คือนึง ง้างออกมาเฉยไม่มีแก๊ป อยากหายเลย มาลอยอย่างนั้นเลยมาดูโมโห งอนแล้วทุกคน งอนบอลแล้ว ไปเลย เดี๋ยวหาใส่เกือบ ใส่เกือบก่อน กันยาน เปลี่ยนเกือบทุกคนเปลี่ยนเกือบ เกือบนี่ปลานี่ เอาไปสิเลาะไปหาเห็ดก่อนมานี่ เจอเห็นอมทุกคนเลยจะเห็นอมจะเห็นแฝง เห็นตะกนมาวับไปจอดรถ ยางไปใช่หวะ ไม่ได้ใช้แก๊ป ฉันจะได้จะได้เด้ ใส่เกิบมันมีย่านแบบนี้นะไปค่ำคืนย่านทุกคน ยันงูเงี้ยวเหี้ยวกระปอม เฮ็ดก็คือว่ายังน้อยอยู่ ตีสี่แล้วมีคนตีสี่ เนาะยังน้อยคือเก้าอยู่เฮ็ดนี่นะ ยังน้อยอยู่ดิเห็นนี่ หรือว่ามันละใหญ่ได้ น้อยก็เอามาเลย น่านใหญ่นี่เห็ดนี่นะ เห็ดทั้งหมดเห็ดเนี่ย มันยังน้อยทุกคน โอ้ มีคน คือมีคนร้องร้อยคนเอา เห็ดนะ เห็ด ยังน้อยเท่าไหร่มืออื่นเห็ดนะ คน เดี๋ยวจะอ่อน เห็ดยังน้อยทุกคน เขายิบเขาเอาได้เห็ดนะ เอาง่ายเขาเอาก้อนละ เขาเอาลี เห็นอมเฮา เห็นอมมีเฮาซ้ำ หลายโปะเลยนะ ใส่เกิบนี่หนึ่งย่างและโปะบาด มือนึงนี่มีใหญ่ได้เห็ดทุกคน เขาว่ามันเลยใหญ่มือนึง มาลื้นเก้าน้อยเดียวเห็ดนี่นะ อย่าย้างมาไปย่ามันแจ้งไว้ทุกคนมันไกล มันย้างมาได้และอีเห็นนะนะ ได้เด้ นี่กุมคอม ตั้งอย่างน้อยเลยเห็ดนี่นะ มีใหญ่เลยซ้ำเก้า มาว่านี่ก็ซ้ำเก้า ปิดเอาหมน้อยฉะนั้นนะ ยังน้อย น้ำแน่นอยู่นี่ ง่ายอยู่สั่นนี่ เอาอยู่สั่นนี่ อืม มันงาม น้อยนี่ ตัวน้อยก็น้อยตัวใหญ่ก็ใหญ่เห็ดนี่ เครื่องธรรมศาสตร์ทุกคนเลย เพิ่มผู้ ออกเองแต่ละปี ยอมเอาหกปีอย่างนี้ เขามาก้านเอาเลย นี่มันจึงน้อยนะห้อยเขาเอาก้อนแล้วทุกคนนะ เขาไม่ได้นอนเลยป่ะ นะเขาเอาก้อนแล้ว ได้เขาได้กินไหม หมูจะมาชวนมันต้นก่อนจะชวนมันต้น หมูมันลงมากินมันต้นนี่แต่เขานะ มันโบกมันด่านเลยทีนี้นะ เห็ดบดเห็ดบดกระดูกมันลายแล้วนี่ โอ้ น้อยทุกคน ยังน้อยอยู่ หลายเห็ดเจอยังน้อย โอ้ทุกที่ อืม เฮ็ดนะ ลายเลย ซ้ำนี้เคยได้นี่ โอ้โคนไม้นี่นะมัน เฮ็ดทั้งหมด มันยังน้อย ขึ้นหน้าใหญ่นะ แต่เฮ็ดบดทั้งหมดมันยังน้อยทุกคน ยังน้อยยังน้อย โอ้สลานแต่เฮ็ด เลือกเอานั่นนี่ เลือกใหญ่ๆด้วยนะเอา ตัวเลือกน้อยฟ้า ยังน้อยทุกคน เฮ็ดบดเฮ็ดบด อย่าแจ้งละ ดึกแต่เช้าอย่าแจ้งละ อืม พอได้เก่งนี่มืออื่นจะมาอีกคนมาปะ มืออื่นข้างในเฮ็ดนี่นะเอาแพ้คนเนาะเขาจ้างนี่ก็เยอะแล้วล่ะนะ อืม แต่เฮ็ดทั้งนั้น พวก เอาก็ได้มันสูงปะ มันกระด้าง เฮ็ดกระด้างเขาก็ซื้อทุกคนนะ หกตะลึงเต็งอ้อเนาะ ซ้ำสิปิด มันใหญ่นี่ใช่ มันยังน้อย ตัวน้อยปะ คือสูงใช่ขึ้นสูงใช่ปะ แจ้งเลยทุกคนแจ้งเลย แจกเลย เห็ดก็ได้หลายเติบทุกคน มันยังน้อยทุกคนมันยังน้อย เดี๋ยวเราหายิงก่อน เราหายิงก่อน เสียงไก่ป่าหันทุกคน เสียงไก่ป่าหันเชี่ยวๆเลย แจ้งเลย มันจะต่อบ่เฮาแต่ไก่ไก่ยามนี่ไง มันคือได้ยามมันเดือนหนึ่งเดือนสอง เลาะมือพุ่นแล้วบาดเนี่ย มานี่ไปเห็นห้อยหมูทุกคน เอ้า กินมันต้นอยู่นี่บ่รู้ว่ามาแต่ผู้หมูนะ อันน่าห้อยหมูนะ มาเชิงเหวจะได้ เนี่ยมันจะได้ไปยามเหวนี่นะ อืม แล้วหมูหมูทุกคน ไอ้เต้นี่นี่สองศอกไปแล้ว เฮาจะเลย แล้วน้ำทางพี่ แล้วก็จะกระเจิกไปซื้อ เอานี่ หมูมันถือเหวมาจากแหลนนี่นะ ได้ไปยามเหวอีกแล้วเนาะ เอามาถึงนี่แล้ว เหวพันแก้วอยู่นี่ มันถือหรือเปล่าจ๊ะ อย่าบังเหวก็ อย่าบังเหวก็ทุกคน อย่าบังเหวก่อน หมูแลนออกมาแต่โดนนี่แหละ หมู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 อย่าบังเหวก่อน ยามแล้ววานนี่ หาเห็นห้อยหมูยามอีก แต่ถือมันถือ สมอย ลิแหวละ ลิแหวไปทางอื่นละ ยามอย่าว่าเราไปละคือเห็นห้อยไป ไปทางไม้ทุกคน หมูลงมาอีกแล้ว มีลุ้นอยู่บัด เสียงคนเนาะ มาโทรมาต่ำกันทุกคน โอ้วึดโทรนะ โทรให้เต็มหมดนะมันนี่โทรผืนให้เลย พอได้กินปูไว้นี่ ตัวมันขึ้นสูงกับอึด นี่โทรนะ ปูไว้นี่ กิน ในมันก็แกะห่อข้าวต้ม กำลังยังน้อยในหลายทุกคน ใหญ่หมดนี่นะโอ้ โถหมดเลยในอ้อมเลยอ้อมให้เลยนะ อ้อมหมดเลยในโถนี่หลายขนาด มาเดยก็มีแก้มาแล้วมาเดยก็ เดยก็แก้มาแล้ว เงินประดาม หลายโถ โอ้ ล้านยังมาโทนะ ปูไว้ซ้ำจะกินยามมันเป็นแล้ว โทให้เด้อทุกคนเด้อ บ่มีสารพิษโทนี่โอ้ <laughs> แล้วจะให้เขามาแกะเอาหน่วยมัน เฮตีนเฮมือเลย เอาอยู่แค่ให้พระเจ้านี่บาทนี่ บ่มีผู้เอาแค่ให้พระเจ้า นอกจากพระเจ้า โอ้งามเลย แต่ยังเป็นกระต้อมอยู่อื่นเอาอีนี่ ได้กินหลายมื้อเห็ดนี่นะ มันออกแบบซ้อนๆกันเลยทุกคน เห็ดนี่นะออกแบบ นั่นนะ โอ้ มันออกแบบมัน หลายป่าน สำนี้ผู้ที่แกล้งนะสำนี้ หลายขนาดที่โถมันนี่ กระตำน้อยนี่ทุกคน มืออื่นพวกโถมันนี่นี่ มืออื่นนี่ซ้ำที่เอา ทางนี้ก็ มืออื่นเขาจึงเอานี่นะมันโมมีผู้เอาแล้ว มันใหญ่แล้วก็ มันยังน้อยเห็ดนะ ลืมตัว บนหก หก ผู้นะเอาได้ผู้นะงามเลยผู้ ผู้กระต้อมมันนะลึกเลย มันเอาได้ทุกคนที่ทึ่งผู้นะเห็ดนะ เพื่อละขึ้นเอา เดี๋ยวเบิ่งทุกคน มันยังน้อยนะนะเฮ็ดทั้งหมดเลยนะ เห็นหมดเลยนะ เฮ็ดเลยนะ พวก พวกทางนี้กันนะ มันยังน้อยทุกคน พวก มืออื่นมือฮื้อมือเฮ็ดนี่นะพวกเต็มหมดพวก พวก โอ้ย ยันเขาเอาก้อนเขาเอาแล้วก็เขาเอาพวกแม่นหมดหอหมด มันยังน้อยทุกคน ก็ได้เฮ็ดว่างซักเขียวนึงแหละได้ซักนึงได้ได้ถุงนึง ได้ถุงอ่องนึงนะ เดี๋ยวเขาสิกลับแล้วบัดนี้ เอาทุกคน หาเฮ็ดก็ยังน้อยหลายเห็นหมดเห็นคันมันมันยังน้อยนี่ รับสองเป่าได้อยู่ทุกคน แต่ละปีผ่านแก้วเคยมาเอาบ่อนเอานี่นะโอ้ยเฮ็ดนะซ้ำสิเอาแต่เก่านะ คันแบบมันใหญ่สม่ำเสมอนะอันนี้มันยังน้อยทุกคน ก็เอาเอานี่ก็ได้หลายเติบอยู่นี่ งามอยู่ทุกคน งาม พอดีได้สักเต็มนี่แหละทุกคน เต็มนี่แหละ เต็มธงธงธงอองเขียวนี่ นี่ เห็ดกำลังงามเลย แต่ว่ามันยังน้อยทุกคนยังน้อยอีหลี นี่น้อยชับนี่ น้อยรุ่นนี้นะหลายยังเป็นกระต้อมอยู่นะหลายทุกคน กลับก่อนมานี้ทุกคน กินข้าวละสายละ มาแต่ตีสามทุกคนพอเห็นกับ โอ้ยยายบอก สิบ่พอเห็นอยู่แล้วขี่รถจักรมากะ ไปเห็นอยู่กลางทางมันยังบ่หลายหลายดุมทุยดุมทุยต่อหน้าไปเบิ่งมันเห็น แล่นเข้าไป ง้างมาเฉอบ่มีแก๊บทุกคน เอาแก๊บอ้อลืม ก็เลยมาลุยเข้าป่าไปเลย เออจะไม่หาย กาบ่มานหยังเด้อ น้องหนูปูปี้ก็บ่ได้ยิงนะ มีแต่เฮาได้เฮ็ดนี่แหละได้หลายเติบทุกคนมื้ออื่นสิมาเอาอีก อื่นเฮาสิมาเอาอีก เอาทุกคน คลิปไปหาเห็ดตั้งตีสามนี่ก็ ก็ให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วเนาะ ก็มีมานได้สงนี่พันแก้วก็ มานแต่แต่หึงได้ทิศปลายสองทิศละมานเม่นกับมานหมูกับหมูก็ทิ้งสง ห่างขนาดเลยเดี๋ยวนี้นะ ก็รอลุ้นไปเรื่อยๆทุกคน ก็มีแหวไว้ให้ยามแล้ว เดี๋ยวมื้อแรงสิมาเฮ็ดแหวตู้นแล้วก็แหวไก่ให้เบิ่งกันมีโอกาสเบิ่งก่อนเห็นมืดฝนอุ้มอยู่เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้เกี่ยวเข้า เดี๋ยวเราจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะขอบใจเด้อ เอฟ ซี เด้อ ทุกๆคนเด้อและทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่ง ขอขอบใจทุกคน สวัสดีและสบายดี